ขายตลาดกันสิบบาทด้วยกัน
โอ้ยช่วงข้าวยากหมากแพงอะไรอีหลอบอกประเทศลาวเฮานี่พี่น้องขายทางคอนโดบอกคะนี่
เนาะ ยาย
แม่น่ะสิบบาท
หอมเนี่ยหอมลาบนี่พี่น้องเบิ่งนะเนี่ยร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็
อันนี้เท่าไหร่อ้าย
อันนี้ได้เยอะหน่อยร้อยหนึ่ง
อันนี้ เอออันนี้ได้หลายเติบร้อยนึง
ผักสลัดเด้กันหอมเหม็นหายาก
อันนี้สี่สิบบาท
ขึ้นใช่
ไม่ใช่สี่สิบบาทพี่น้อง
ช่วงนี้มัน
อันนี้สิบบาท
ช่วงนี้มันแพงเนาะมึงเนี่ยอันนี้ก็ร้อยหนึ่ง
อืม
ตะกี้น่ะร้อยหนึ่งน่ะได้บักหลายๆขนาดแรกน่ะคือว่า
หนึ่งร้อยบาท
พอในงาน
อู้ยแล้วเฮ็ดได้มันสิพองานเหรอเอ้ย
บ่พอแล้วมึง
อันนี้ก็ร้อยหนึ่งต้นหอมน่ะตาดหอมลาบน่ะนะ
หนึ่งร้อย สองร้อยวันนี้
มันก็เกินไปเนาะ
สามร้อย สี่ร้อย
ยังไงก็ต้องซื้อ
อันนี้ได้ค่ะ
ร้อยหนึ่ง
ช่วงนี้คือว่าอะไรทางบ้านเนี่ยมันปลูกผักยากตอนนี้เพิ่นกำลังสิอันเตรียมสิไป
ทุกอย่างป้าบัวซื้ออย่างละร้อยละร้อยละร้อย
คั่วงัวไว้พี่น้องเอ้ยสวัสดีอีกรอบด้วยจ้าสวัสดีอีกรอบค่ะ
พักเพิ่นซื้อไปเกือบพันนะนี่
มื้อนี้ก็เป็นมื้อห่างหากาเกียบนี่แหละ
หาหกร้อยนะนี่ เบิกเอาหาหกร้อยนี่
พอได้แต่กินแรงนะนี่นะ
หาหกร้อยนะนี่
ตอนเช้าคือสิบ่มีเลย
อีหยังกับแพงอีหยังกับแพงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำกระปุ้นกระปาดกันแล้วแหละล่ะตอนนี้เพิ่นยังสิคั่วงัวไว้แม่นบ่คั่วงัวคือคั่วหมูคั่วหมู
ทั้งงัวทั้งหมู
อืมเพราะว่าคั่วไว้มื้ออื่นเฮาก็มีแต่แขกคนเพิ่นมามาเพาะมาโมก็มีแต่เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นสู่เพิ่นเนาะแจกกินเฮ็ดกินนั่นแหละว่าซั่นซะต้อนรับพี่รับน้อง
แม่น
มื้ออื่นมื้องานเพิ่นนี่ก็งัวจักโตงัวน้อยสองบ่กับหมูวางอันวางไอ้งานแจกโอ้ยวางเอาลงในหมูสองโตหมูสองโต
แต่งานงานงานศพกับงานบุญต่างนะ
แม่นแล้วเฮ้ยงานงานบุญนี่มันก็เนาะเบิดมื้อสว่ามันสองมื้อเออ
มันม่วนมันหยัง มันก็บ่คุ้ม
เพราะว่างานแจกเฮาก็สิค่าใช้จ่ายมันก็ <laughs> เออ
สูงกว่างานงานตาย
แม่นแหละเพราะว่างานศพในส่วนมากเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็บ่ค่อยกินบางคนก็เนาะเขาเจ้าพวกนั้นก็อ่ะจังได๋กะขอให้มัน
บ่ค่อยกิน สู้ๆ
ผ่านๆไปเนาะเดี๋ยวก็ผ่านละค่ะวิทย์มื้อนี้มื้ออื่นก็ผ่านแล้วก็โล่งมัน <laughs> บ่แม่นเว้าดอกพี่น้องว่าคันเป็นการเป็นงานมาแล้วมันจักสิจับอิหยังมาใส่อิหยังมันเป็นวุ่นๆกันไปหมดโลดแบบว่ามันเฮ็ดหยังบ่ถูกเด้แบบว่าคันเป็นงานมาแล้วมันไผก็คือกัน
มันบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้องป้าบัวนะเดียวเนี่ยนะ
อืม จักสิคิดหาอิหยังเนาะแบบว่าตอนนี้ก็นี่แหละไทบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยไทบ้านน้อยมีแต่ไทบ้านน้อยแหละเพิ่นก็เฮ็ดแผนกฝ่ายผู้เฒ่าเพิ่นก็เข้าไปเตรียมกองบุญกองบุญอยู่ทางในพุ่นล่ะตอนนี้ก็บ่มีหยังตอนนี้ก็เฮ็ดน้ำกระปุ้นกระปาดกันแล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่รอ
อย่างเดียว
คั่วงัว
ซอยซี
ซอยไว้ใส่ถังไว้มื้ออื่น
ใส่ผักไว้
อย่างเดียว
มาเร็วเดี๋ยว
น้ำก็มาแล้วเรียบร้อย
สร้างน้ำเรียบร้อย
อืม เพราะว่าล็อตแรกล็อตแรกคือแบบจ่ายหมดแล้วแม่นบ่นั่นน่ะ
ยัง
ยังยังไว้รวมเท่าเดียว ของทั้งหมด <laughs> เขาบอกก็คือยังบ่ทันได้จ่ายมีแต่เซ็นไว้เป็นน้ำหมูก็ยังบ่
ยังเป็นหนี้อยู่ ยัง
เออ <laughs> อ๋อเดี๋ยวแล้วงานก็จังเคลียร์
เซ็นไว้ก่อน ขายเขาเคียว
เข้าหน้าหลายอยู่ดอกปีนี้เข้างาม
ว่าปันพ่อน้องบอยพ่อน้องบอยบอกงานข้าว่าอันขายข้าวเกี้ยวกันเด้อจะกินมาพดนี่
<laughs> เออ <laughs> เขาค่อยงามอยู่ดอกเขาค่อยหลายอยู่ เดี๋ยวก็จังรอไปอันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นอันนั้นครัวงัวจังไดก็สู้ๆป้าบัวเอ้ยบัวเอ้ยจังไดก็เดี๋ยวก็ผ่านละอือเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วแล้วมันก็จังบ่ได้มีหยังคะเนงบัดนี้เฮาก็สบายใจ
จัวกะจัวกะโทรมาถามอยู่วานนี่
อ่า
เบิดละบ่เงินโอ้ยบ่ถามก็ได้ <laughs> ของเราไปซื้อกองบุญซื้อทาสกับมันป่าเขาเกือบสามหมื่นละเด้
มันบ่อืม เนาะ
อ่า
ถ้าแล้วเอาไว้นี่บ่ไว้ตรงนี้อืม
ของน้องเพิ่นนี่แหละ
บ่
อืมอืม
ฮะ
เท่าใดกองบุญนั่น
เก้าพันห้า
สิเก้าพันห้า
ต้องบนเก่า
ครับเก้าพัน
ชุดน้อยหรือชุดใหญ่เนี่ย
คันว่าว่าเป็นบุญแล้วมันก็ซ้ำว่ามันมันก็ใหญ่อะนะอุบัวเอ้ย
บัดนี้มันก็บ่แม่นแต่กองบุญแล้วล่ะมายุกจุกจิก
อืม
นั่นน่ะมีแต่แนวแพงๆคุมื้อนี่นะ
เออน้ำปูน้ำปลา ก็คือเห็นนี่แหละนี่สิพ่อพันธุ์แหละมื้อนี้
นี่ก็สิพอพันแล้วนี่
นี่ซ้ำ คือกินแรงนี่ก็เบิดแล้วเด้นี่มื้ออื่นบ่ได้มีเด้นี่ป้าบัวต้องไปไหม้มื้ออื่นเช้านะไปตลาดนัดนายูงเด้
อ่าก็เบิดแล้ว อืมอืม
อันนี้มาให้หมู่กินยามมื้อแลงกับซื้อนี่
เดี๋ยวจังรอไปอันเบิ่งเพิ่นคั่วงัวมื้อนี้เพิ่นสิคั่วไว้เบิดบ่คือใด
ช่วงของแพง
จังใดก็สู้ๆค่ะส้ๆจ้าจังใดก็เฮ็ดนำแม่เทื่อเดียวอื้อ
เออมันช่วงของแพงก็ต้องทำใจสู้ๆป้าบัวูสู้สุดๆเพื่อแม่เพื่อแม่เฮ็ดได้
เดี๋ยวก็ผ่าน
อ่า
สวยค่ะเลยค่ะสวัสดีปะลุงยังนี่ค่ะผู้ใดที่คิดฮอด
กรุงเท พ
คิดฮอดสาวกรุงเทพนะคะสวยเด้อค่ะ
กินข้าวปุ้นเพชร
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเป็นสาวกรุงเทพแล้วเหรออืมเว้าไทยได้ไหม
ถ่ายอยู่
ได้อยู่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอันเพิ่นคั่วงัวอยู่งัวกับหมู
ย่างไปพูดแล้ว
นี่แหละใต้สะพาน
ใส่พันร้อยเด้อ
สะพานไม่แป้นปีก
ไปคาโค้งบ่คะ
มันสิบ่เจียกใช่บ่ฮะ
บ่สิไปคาโค้งบ่
ฮะ มาแล้วไปส่องเบิ่งไปใส่อีนายมึงไปอีหยังเขาบ่ได้เปิดอุ้ยมันคืออันนั้นแท้เอื้อบ่กล้าบ่กล้าได้ผมมันใกล้ไม่ได้นะพระราชหัวทิ่มลงนี่
ก็บ่ต้องไปซูมเด้
อืม
เห็นว่าโอนั่นนี่ให้เอาโออยู่นี่ไป
โบ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพ
กำลังขูดหนัง
บ่ไปได้ค่ะย่านมันใกล้โพดตอนนี้เพิ่นกำลังคั่วคั่วหมูก่อน
อืมจังจะเอางัวลง
อืมเพราะว่ามีทั้งงัวนำงัวในคอก
งัวเฮามาซอยตัวหนึ่ง
เออ
ให้เขามาแก้อยู่บ้าน
อันนี้สะพายใหญ่นะคะว่าสะพายใหญ่หนึ่งตัวนะคะร่วมด้วยช่วยกันค่ะพี่น้องเอ้ย
สิบสี่ถาด ถึงจะตั้ง
ประมาณหาพันกว่าแล้ว
อืมอืม
ตะกี้ว่าถ้าแม่โคนมันอันเออป้ามันมันหมดบาทนี่
อืม
งัวสี่หาแม่นะอันงัวก็เลยได้งัว
แต่ว่า คันเว้าเรื่องงัวคันเฮาขาลงนี่มันเว้าเรื่องด้านใดคันหมูเพิ่นไคแน่อยู่
แม่น เออคันงัวน่ะหมดอ่ะ
อืม งัวน่ะบ่แม่นเว้าแล้วลงในหม้องผู้ครัวนี่ก็
เออหมดแล้ว
ครึ่งโตแล้วคันหมูมันเพิ่นไคกว่ากันอยู่เนี่ยผู้ความมันเปื้อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ว่าสิแห้งๆเมื่อวานนี่เพิ่นว่าโยนมาอีกแล้วบัดสิฮอดมื้องานพัดตีกลับเลยเอื้อเฮา
ขายไปจาก
บ่ไปเด้เขาเจ้าอันนั้นแหละปล่อยให้นั่นเป็นหน้าที่อันชายฉกรรจ์ทั้งหลายซะเฮาผู้หญิงนี่โตน้อยๆนี่บ่ต้องไปวุ่นวายซะ
เดี๋ยวถาสาซอย
ขายซอยเนื้อ
สิได้ถ่าซอยน้ำอยู่บ่ได้คะคั่นนะ <laughs> มาอันนี้อีกสักก่อนเธอบ่ทันเมื่อบ่
ย่างดอกมั้ง
ยังบ่
อืมก็กะเมื่อบัดนาก็มาใหม่
อืมเดี๋ยวฉันสิ
มาปกติกลับไปกลับมาบัดทางเปื้อนคนสิงอ
ฉันสิกลับลงมาใหม่บัดเขาเจ้าเอาเนื้อมาอันนี้แล้วมาหาใส่หนี้ใส่สินกันค่ะถือเลขพัดติดหนี้ว่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยถือเลขอัน
อาเจซีเมื่อเมื่อใส่นี่ก่อนเรื่องนี้สิประจำการอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยมึงทางไหนเด้อ
สามสิบบาท ทางนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมกองบุญอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยเริ่มต้นอ่ะซื้อได้
กองบุญ
อืม
จะกอง
กองบุญหนึ่งกองมารวมๆกันแล้วก็เฮ็ดกองบุญหนึ่งกองทำบุญกับยายโกพี่น้องเอ้ย
ฮะนี่เขาที่นั่งถาม
แล้วสอด อ่ะถามมึงดูถามถามคนกรุงเทพดูเป็นอะไรคนกรุงเทพนะบ่หึม่วนปะ
ม่วน
ม่วนไปอยู่กรุงเทพม่วนบ่เป็นมีผู้บ่าวบ่ได้จะมาม่วน
เนี่ยนายเบิ่งอีกเลยนะ
เบิ่งอีแหละอันเก่านะ
อือ
เฮ็ดป้าย
หน้าห้านบ่อืม
มันหลอกมาเท่าไหร่มันหลอกมาเท่าไหร่
ฝนตกลงฝนเทลงมา
อย่าว่าได้บ่เอาได้คนเทลงมาน่ะแห้งก็บ่อยากให้มันตกอยู่
น่าอยู่
มื้ออื่นมื้ออื่นเฮ็ดบุญเพิ่นสิให้ฝนเทลงมาเท่าใด
น่าจะหงแล้วน่าจะอยู่ที่ถ่วมแล้ว
เออมึงแน่ผมมันแห้งกระเปียกกระเปื้อนนะแขกคนมาสิอยู่ในไส
เอออย่าให้ฝนตกเด้อว่าสิ
อืมมื้ออื่นสิเฮ็ดบุญนำแม่ใหญ่
เด้อเพลงมันนั้น
เออ
บอกบอกป้าลุงแน่มื้ออื่นเฮ็ดบุญนำแม่ใหญ่เด้อ
บุญไงเด้อ
โดย โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยจะกลับเมื่อเฮือนอีกสักก่อนเดี๋ยวว่าเอื้อเพิ่นสิถ่ายอีก
ถ้าซอยซีนเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจังสิกลับลงมาซอยเพิ่นซอยเนื้อหั่นเนื้อหยังไว้
หมู
เอ้ยนางบอกแล้วว่าหมูหมู
เดี๋ยวที่จากที่หน้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องวัดสุขคนเลยค่ะอย่าลืมเข้ามาชมมาให้กำลังใจหน่อยนะคะทำบุญหายายกบเมื่ออื่นพี่น้อง
เตรียมงานเนาะพี่น้องมื้อนี้กัน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
พูดเอาสะบัดไหมสะบัดไหม
โถ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บกัน
มาพี่
ผู้ดีลูกเราต้องหัวเราะแบบผู้ดีลูก
เสียงเสียงพอเราแบบผู้ดีแห่งเสียงคกคก
เอาดูเอาดู
ผู้ดีเราหัวเราะแบบนี้
สะบัดด้วยสะบัดด้วยสะบัดด้วยสะบัดผมเนี่ย
เลิศค่ะโอ้ยกอดกันในสุกว่าซั่น
ดูดูดูอะไรอะไรสร้อย
โอ้ยเมื่อแล้วเออ